นี้เรามาทำจัมบาลายาหรือข้าวผัดสไตล์อเมริกันจากรัฐลุยเซียนากัน เริ่มต้นผมก็จะใช้เป็นพริกหวาน วันนี้ผมใช้สีเขียวนะครับ เอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆ เสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นเต๋าเตรียมเอาไว้ หอมใหญ่ก็เหมือนกันครับ ปอกเปลือกหั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าให้มีชิ้นขนาดเท่าๆกัน กระเทียมก็สับเอาไว้แบบนี้นะครับ กุ้งก็ปอกเปลือกผ่าหลัง แล้วก็เอาเส้นสีดำออกเตรียมเอาไว้เหมือนกันนะครับ ส่วนของหอยตลับเนี่ยเราก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยเอาพวกเศษหินเศษทรายออกก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยการผัดกระเทียมหอมใหญ่แล้วก็พริกหวานกับเนย ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเริ่มสุก เสร็จแล้วก็ใส่ whole oat groats ของ เวอรี่นาย ลงไปผมใช้หนึ่งถ้วยนะครับ ผัดให้ข้าวเขาเริ่มร้อนนิดนึงแล้วก็ใส่มะเขือเทศกระป๋องลงไปปรุงรสด้วยผงกระเทียมผงปาปริก้า แล้วก็ใบไทม์แห้งนะครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆอีกนิดนึงนะครับ ใส่น้ำซุปลงไป ผมใช้น้ำซุปประมาณสักสองถ้วย น้ำซุปเนี่ยค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเติม ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย รอจนข้าวสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาโปรตีนของเรามาวางเรียงไว้ข้างหน้าแบบนี้ให้สวยงาม เนื้อสัตว์นี้เพื่อนๆเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝารอให้โปรตีนของเราสุกได้เลยครับผม สุกออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจัมบาลายาซึ่งถือว่าเป็นอาหารพื้นเพดั้งเดิมของคนอเมริกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวตักลงจานได้เลยนะครับ ตักข้าวลงไปก่อน แล้วก็คีบกุ้งลงไป แล้วก็อย่าลืมมีหอยด้วยนะครับ เวลากินเนี่ยเขาก็จะบีบมะนาวลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ รสชาติเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆข้าวผัดสเปน แต่ว่าจะเผ็ดกว่านิดนึงนะครับ ลองไปทำตามกันดูได้นะ บ๊ายบาย